วิธีเปิดตู้นะคะ ก็นำกุญแจสีดำนะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็บิด จากนั้นก็บิดสีน้ำเงินให้เป็นแนวนอนนะคะแล้วก็เปิดประตูได้ค่ะ จากนั้นนะคะหากต้องการตั้งค่านะคะ ให้กดปุ่มสีเขียวข้างเครื่องนะคะ แล้วก็ใส่รหัสเลขตั้งค่าจากโรงงานนะคะ ก็เป็น 123456 แล้วก็สี่เหลี่ยมเพื่อทำการเปิดตั้งค่าค่ะ
And confirm with. Please press 1 to set the user password. Press 2 to add
อันนี้เลข1นะคะ จะเป็นการตั้งรหัสสำหรับเปิดตู้นะคะ เมื่อกี้กดเลข1แล้วนะคะ ก็สามารถใส่รหัสได้1ถึง8ตัวนะคะ จะลองเป็นเลขนี้
Please enter it again.
แล้วก็ confirm รหัสเดิมอีกครั้งนะคะ
3 2 1 5
Setup success. Please press 1 to set the user.
นี่ เดี๋ยวจะลองเปิดปิดดูนะคะ กรณีที่ไม่ใช้กุญแจตัวนี้นะคะ
Verified.
ตัวสินค้าสามารถเปิดด้วยรหัสจากโรงงานได้เหมือนกันนะคะ
Verified.